เขามาส่งของแล้วเหรอคะ
ไม่นี่ของล็อตใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เนี่ยของรถใหม่หมดเลยค่ะ เออ คุณคะ ว่าแต่คุณสมัครเรียนขับรถให้ตองหรือยังคะ
นี่ไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาตองไปสมัครเรียน ถ้าไม่สมัครเรียนขับรถเนี่ยตองจะขับรถได้ยังไงล่ะอีกอย่างหนึ่งตองก็ซื้อรถมาแล้วด้วย
จริงด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนที่คุณพาตองไปสมัครเรียนขับรถเนี่ย คุณก็เอาเงินไปจ่ายค่าเรียนให้น้องด้วยแล้วกันนะคะ น้องจะได้ไม่ต้องจ่ายเอง ว่าแต่ค่าเรียนเท่าไหร่ล่ะคะ
ค่าเรียนห้าพันน่ะ เดี๋ยวผมจะให้ตองเขาไปส่งของให้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปหยิบเงินมาให้
ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันไปหยิบให้เอง เมื่อสองสามวันก่อนอ่ะฉันเพิ่งไปถอนเงินสดจากธนาคารมา เก็บไว้อยู่ในตู้นั่นแหละค่ะ งั้นเดี๋ยวไปหยิบให้แป๊บนึงนะคะ เอ้า คุณน็อตคะ มาดูนี่แล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นไหม
เงินหายอะค่ะ หายไปหมดเลยค่ะ
หายหายเท่าไหร่
ห้าแสนค่ะ คือฉันเพิ่งไปถอนเงินสดจากธนาคารน่ะ แล้วเงินมันก็หายไปหมดเลยอะไม่เหลืออะไรสักบาทค่ะ
เงินหายห้าแสนเลยเหรอ ลองดูดีๆก่อนไหมไมค์
จะให้ฉันไปดูที่ไหนอีกล่ะคะ ฉันก็เก็บเงินไว้แต่ในตู้นี้ แล้วในตู้นี้มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะเงินสดเราหายไปหมดเลยค่ะ
เงินนี่ ผมรู้แล้ว ตองต้องเอาไปแน่ๆ
ตองเหรอคะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะคุณน็อต ตองไม่รู้นี่คะ ว่าฉันถอนเงินมาเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างตองก็เคยบอกไม่ใช่เหรอคะ ว่าตองจะซื้อรถด้วยเงินกู้ แล้วตองก็จะไปกู้เงินกับธนาคารเอาอะ
แต่มันต้องดาวน์รถก่อนไง ผมว่าตองต้องเอาไปแน่ๆ
มันก็มีความเป็นไปได้นะคะ แต่ว่า
ไม่ต้องแต่แล้วเดี๋ยวผมจะไปถามตองให้รู้เรื่อง
คุณน็อต เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณน็อตคะ คุณน็อต
ตองแกลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย เงินห้าแสนที่หายไปแกเอาไปใช่ไหม
ห้าแสนอะไรตองไม่รู้เรื่อง
อย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องหน่อยเลยฉันถามแกอยู่บอกมาดีๆเมื่อวานแกเอาเงินจากไหนไปซื้อรถ
ก็แม่ให้ไง
ฉันไม่เชื่อ เงินบำนาญแม่แค่นั้นน่ะ แม่เขายังไม่ให้พี่ชายเราเลยฉันก็ยังไม่ได้แล้วแกจะได้ได้ยังไง
พี่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่พี่เลยนะ
แน่นอนฉันไม่เชื่ออยู่แล้ว
นี่คุณน็อต คุณ ใจเย็นหน่อยสิคะ นี่เสียงดังลงไปข้างล่างแล้วนะ ตอง พี่ขอโทษนะ พี่ชายตองเขาก็คงตกใจมากเกินไปอ่ะที่มากล่าวหาตองแบบเนี้ย พวกเราสองคนก็เครียดกันมากอะเงินตั้งห้าแสนหายไปจากบ้าน โทษทีนะตอง
ที่พวกพี่เข้ามาแบบเนี้ยจะมาโทษตองว่าตองเป็นคนเอาไปใช่ไหมล่ะถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ก็โทรถามแม่เลยก็ได้ว่าตอนที่ตองซื้อรถอ่ะแม่ให้เงินมาเท่าไหร่
ได้ เดี๋ยวฉันจะโทรถามแม่ถ้าฉันรู้ว่าแกเป็นคนเอาไปแล้วก็ แก
คุณน็อต
ก็เอาสิเอาเลยพี่ฆ่าตองเลยก็ได้นะ ตอนเด็กๆอ่ะพี่ก็ชอบตีตองอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เรื่องแบบนี้พี่ถนัดอยู่แล้วนี่ เงินพี่มายอะเหรออย่าว่าแต่ตองเอาไปเลยตองไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำพี่อยากจะกล่าวโทษอะไรตองก็ตามแต่ใจพี่เลยนะ ตองจะไม่อยู่ที่นี่แล้วตองจะเก็บข้าวของออกไปวันนี้เลย พี่ออกไปก็ได้แล้ว
ตอง ตองเปิดเดี๋ยวนี้นะตอง
เอาเนี่ยคุณ พอแล้วนะ ฉันว่าตองคงไม่ได้เป็นคนที่เอาเงินไปหรอก เดี๋ยวฉันลองหาทางดูอีกทีนึงก็ได้ค่ะ น็อตคุณก็ใจเย็นหน่อยนะ น็อต ฉันว่าเราต้องไปแจ้งความอะเราไปแจ้งความกันเถอะค่ะ
ไปเราไปแจ้งกันเลย
ตองจะไปแล้วนะคะ ที่เนี่ยไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
ตองเดี๋ยวก่อนสินี่ตองจะไปไหนอะตองอย่าเพิ่งโกรธไปเลยนะ พี่กับน็อตเราสองคนขอโทษตองนะคือขอโทษที่เข้าใจผิดอะตองไม่ได้เอาเงินนั้นไปพวกพี่รู้แล้วแต่ว่ายังไงเนี่ยพี่ก็ต้องหาตัวคนร้ายให้เจอเพราะว่าเงินมันตั้งห้าแสนอะยังไงพวกพี่ก็ต้องไปแจ้งความ งั้น ตองใจเย็นๆแล้วก็รออยู่บ้านก่อนนะเดี๋ยวพวกพี่รีบกลับมา ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ คือ เงินนั้นตองเป็นคนเอาไปเองอะ
ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าแกต้องเอาไป
ตองเอาไปซื้อรถหมดแล้วนะ
อะไรนะนี่ตองขโมยเงินพี่ไปซื้อรถอย่างนั้นเหรอ ตอง ตองทำแบบนี้ไปทำไมอ่ะ ตองขับรถไม่เป็นด้วยซ้ำใบขับขี่ก็ยังไม่มี แต่ ตองกลับไปซื้อรถเนี่ยนะคราวก่อนน่ะที่ตองมาขอเงินพี่ไปซื้อรถพี่ก็บอกตองแล้วไม่ใช่เหรอว่ารอให้มีใบขับขี่ก่อนแล้วเรื่องรถเนี่ยค่อยมาว่ากัน
พี่จะให้ตองคุยตองพูดอะไรอีกอะพี่นอนอารมณ์ร้ายขนาดเนี้ยตองบอกไปเขาไม่ยอมซื้อรถให้ตองหรอก
งั้นถ้าฉันไม่ให้เนี่ยแกต้องขโมยใช่ไหม
พอแล้วคุณ ตอง แต่ ตองก็ไม่น่าทำแบบนี้นะ ตองก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ แล้วตองจะอยากได้รถไปทำไมอ่ะ ตองลองบอกความจริงพี่มาสิว่าทำไมถึงอยากได้รถนะ
ตอนนั้นตองไปงานเลี้ยงรุ่นน่ะ พี่รู้ไหมว่าเพื่อนตองอ่ะ มีรถขับ มีลูกมีสามีมีทุกอย่างเลยแต่ตองไม่มีอะไรสักอย่างเลยอ่ะตองแค่จะมีรถขับโชว์เพื่อนบ้านก็แค่นั้นเองอ่ะ
แกคิดว่าถ้าตัวเองมีรถเนี่ยมันจะดูดีหรือไงแล้วพวกเขาเนี่ยจะเห็นแกมีค่ามากขึ้นเหรอตอง
แต่เรื่องเนี้ยพี่ว่าตองทำไม่ถูกจริงๆนะ ตอนเนี้ยตองอายุจะสามสิบอยู่แล้ว ตองยังไม่มีงานทำไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่าง แล้วตองจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนรถทุกเดือนล่ะหรือว่าตองคิดจะขโมยเงิน แบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ
ตองก็แค่คิดว่าตองอายุขนาดนี้แล้วตองไม่มีอะไรสักอย่างเลยอ่ะลูกตองก็ไม่มีสามีก็ไม่มีตองแค่จะมีทองใส่มีรถขับสวยๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างตองผิดอะไรอ่ะ
ตอง แกแค่หลงความฟุ่มเฟือย เมื่อก่อนน่ะแกเป็นเด็กขยันทำไมโตมาเป็นแบบนี้ แกจำเอาไว้ให้ดีเลยนะ อย่าเอาหน้าตามาแลกกับศักดิ์ศรี ถ้าตอนนี้ไม่มีพวกเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีบ้านแกจะเหลืออะไร เอากุญแจรถมา รถนั้นมันไม่ใช่ของแกมันเป็นของพี่สะใภ้
ตองตองฟังพี่นะ รถคันนี้ เดี๋ยวพี่จะเก็บเอาไว้ให้ก่อน พี่น็อตอะเขาจะพาตองไปสมัครเรียนขับรถวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยก็คงจะเริ่มเรียนได้เลยยังไงตองก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ไปสอบใบขับขี่มาให้ได้ จนถึงเวลานั้นเนี่ย พี่ก็ยังจะไม่ให้ตองใช้รถคันนี้อยู่ดี จนกว่าตองจะหางานได้มีรายได้เป็นของตัวเองดูแลแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้แล้วก็มีเงินผ่อนรถคันนี้พี่จะเอารถคันนี้ให้ตองใช้ทันที ส่วนเงินที่ตองขโมยไปอ่ะ พี่จะถือซะว่าพี่กับพี่น็อตช่วยตองดาวน์รถแล้วกัน
จริงเหรอคะ นี่พี่พูดจริงใช่ไหมอะ งั้นพรุ่งนี้ตองจะไปเรียนขับรถแล้วมะรืนอะตองก็จะไปหางานทำ
ดีแล้วแหละ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะช่วยยกของขึ้นไปเก็บบนห้อง แล้วแกกินข้าวหรือยัง ถ้ายังไม่กินเนี่ย พี่จะให้พี่มายเขาทำให้กิน
ช่วยน้องนะคะ เข้าบ้านเถอะ คนเราอยากจะดูดีต้องทำด้วยตัวเอง เพราะถ้าขโมยมา มันเรียกว่าสร้างภาพ